สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกคนนะคะ เข้าสู่รายการออนซอนอุดรนะคะ วันนี้นะคะเราพาทุกคนมาที่ศาลหลักเมืองอุดรธานีนะคะ หรือที่เราเรียกกันว่าศาลเจ้าพ่อหลักเมืองอุดรธานีนั่นเองค่ะ สถานที่แห่งนี้นะคะ ตั้งอยู่ที่ตำบลหมากแข้งอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานีค่ะ สถานที่แห่งนี้นะคะ ถือได้ว่าเป็นศูนย์รวมจิตใจของชาวอุดรธานีก็ว่าได้ และชาวอุดรธานีนะคะ ก็มักจะมาสักการะบูชานะคะ ต่อไปนะคะ เราก็จะฟังประวัติความเป็นมาของที่นี่กันเลยค่ะ ไปกันเลย
สำหรับประวัติความเป็นมาของศาลหลักเมืองอุดรธานีนี้นะคะศาลหลักเมืองอุดรธานีจะก่อตั้งขึ้นเมื่อพ.ศ. 2502 โดยมีการอัญเชิญดวงพระวิญญาณของพลตรี พระบรมวงศ์เธอกรมหลวงประจักษ์ศิลปาคมนะคะ ผู้ที่ก่อตั้งเมืองอุดรขึ้นเมื่อพ.ศ. 2436 มาสถิตไว้ณที่ศาลหลักเมืองแห่งนี้นะคะ และข้างหลังของเรานี้นะคะ ก็จะเป็นเสาหลักเมืองจังหวัดอุดรธานีค่ะ โดยเสาหลักเมืองจะทำมาจากไม้คูนยาวประมาณ 5 เมตรเศษ และมีการฝังลึกลงไปถึง 3 เมตรค่ะ และยังมีการจารึกยันต์และเก็บแก้วแหวนเงินทองต่างๆ ไว้อีกมากมาย เพื่อเป็นสิริมงคลแก่ผู้ที่มากราบไหว้นั่นเองค่ะ
ในปีพุทธศักราช 2542 นะคะ ได้มีการสร้างศาลหลักเมืองหลังใหม่ขึ้นมา แทนหลังเก่าที่ได้ทรุดโทรมลงไป โดยตัวอาคารของศาลหลักเมืองหลังใหม่นี้นะคะ จะเป็นศิลปะแบบไทยประยุกต์ ซึ่งผสมผสานศิลปะของทางภาคอีสานของเรานะคะ โดยด้านนอกตัวอาคารจะมีรูปปั้นของท้าวเวสสุวรรณหนึ่งในสี่ของท้าวจตุโลกบาล ซึ่งเป็นผู้ปกครองของยักษ์และอสูรทั้งหลายนะคะ จะเห็นได้ว่าการเดินทางมาสักการะศาลหลักเมืองอุดรธานีแห่งนี้นะคะ จะเป็นการสักการะบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้ง 3 เป็นในคราวเดียวกันเลยค่ะ
ที่ศาลหลักเมืองนะคะ ผู้คนจะนิยมมาสักการะบูชา เพื่อขอพรให้ชีวิตมั่นคง ราบรื่นในเรื่องของการเงิน การงาน โดยมีเคล็ดความเชื่อว่า ถ้าหากเข้าประตูใดต้องออกประตูนั้น จะทำให้ได้รับอานิสงส์มากยิ่งขึ้นค่ะ ส่วนการสักการะพระพุทธโพธิ์ทอง ผู้ที่มาสักการะเชื่อว่าจะทำให้มีร่มโพธิ์ร่มไทร ผู้ใหญ่คอยสนับสนุนให้การช่วยเหลือค้ำจุน และผู้ที่มาสักการะนิยมเก็บใบโพธิ์ซึ่งหล่นอยู่บนหลังคากลับไปบูชาเพื่อความเป็นมงคลค่ะ รูปปั้นท้าวเวสสุวรรณนะคะ จะมีการขอพรเพื่อให้ศัตรูหมู่มารผู้ที่คิดร้ายกับตน ให้เขาแพ้ภัยตัวเอง หรือกลับใจมาเป็นมิตร นอกจากนี้ ประเพณีงานเทศกาลจะมีพิธีบวงสรวงในวาระสำคัญของเมืองทุกครั้ง เช่น ในช่วงเทศกาลวันสงกรานต์ วันปีใหม่ หรืองานประจำปีทุ่งศรีเมืองในช่วงวันที่ 1-15 ธันวาคมของทุกปีนะคะ
ในบริเวณใกล้เคียงนี้นะครับ มีสถานที่ ศักดิ์สิทธิ์ที่ชาวอุดรธานีเคารพนับถือนะครับ นั่นคือวัดมัชฌิมาวาสซึ่งอยู่บริเวณใกล้เคียงศาลหลักเมืองอุดรธานี ไปชมกันเลยครับ ตอนนี้นะครับเรามาอยู่กันที่วัดมัชฌิมาวาสพระอารามหลวง ซึ่งเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์และเป็นที่เคารพบูชาของชาวจังหวัดอุดรธานีนะครับ วัดมัชฌิมาวาสนะครับ ตั้งอยู่ที่ ตำบลหมากแข้งอำเภอเมืองอุดร จังหวัดอุดรธานี มีเนื้อที่ 15 ไร่ มีถนน ล้อมรอบนะครับ ทั้ง 4 ด้านเลยนะครับ ทางด้านทิศตะวันออกติดกับถนนหมากแข้งและถนนดุษฎี ทางด้านทิศเหนือนะครับ ติดกับถนนโพนพิสัย และทางด้านทิศใต้นะครับ ติดกับถนนวัฒนาครับ ต่อไปนะครับเรามาทำความรู้จักเกี่ยวกับประวัติความเป็นมาของวัดมัชฌิมาวาสพระอารามหลวงกันเลยนะครับ ไปชมกันเลยครับ
วัดมัชฌิมาวาสสร้างขึ้นเมื่อ พุทธศักราช 2436 สันนิษฐานว่าเป็นวัดร้างมาก่อน เพราะพบหลักฐานคือเจดีย์ศิลาแลงและพระพุทธรูปหินขาวปางนาคปก ครั้นสมัยรัชกาลที่ 5 พลตรีพระบรมเจ้ากรมหลวงประจักษ์ศิลปาคม ได้โปรดเกล้าให้สร้างวัด ร้างโนนหมากแข้งขึ้น ภายหลัง ได้โปรดพระราชทานยกฐานะ วัดราชเป็นพระอารามหลวง ชั้นตรีชนิดสามัญ และได้รับการคัดเลือกให้เป็นวัดตัวอย่างพัฒนา ของกรมศาสนาด้วยค่ะ
ทางวัดมัชฌิมาวาสถือเอาหลวงพ่อนาคเป็นสัญลักษณ์ประจำวัด และตราประจำวัดก็จะมีรูปพระนาคปรกอยู่ตรงกลาง หลวงพ่อนาคองค์เดิมเป็นพระพุทธรูปที่ทำจากหินสีขาว ชาวบ้านที่มีความเคารพและศรัทธาสามารถปิดทองคำเปลวถวายเพื่อเป็นการสักการะ หลวงพ่อนาคมีขนาดหน้าตักกว้าง 104 เซนติเมตร สูง 260 เซนติเมตร เฉพาะองค์พระสูง 149 เซนติเมตร ศิลปะแบบรัตนโกสินทร์ถือเป็นพระพุทธรูปคู่บ้านคู่เมืองของชาวจังหวัดอุดรธานี ประดิษฐานที่มุขด้านหน้าอุโบสถทางวัดมัชฌิมาวาสค่ะ
เป็นอย่างไรกันบ้างคะกับรายการออนซอนอุดรในวันนี้ ที่พวกเราได้พาทุกท่านไปเที่ยว แล้วก็ได้รับความรู้เกี่ยวกับศาลหลักเมือง และก็วัดมัชฌิมาวาสซึ่งทั้งสองสถานีที่นี้นะคะ เป็นสถานที่ที่มีสถาปัตยกรรมที่สวยงามมากๆ และก็มีความน่าสนใจมากๆอีกด้วยค่ะ อีกทั้งยังเป็นศูนย์รวมจิตใจของชาวอุดรธานี และสำหรับทุกท่านนะคะ ที่ได้มาเที่ยวจังหวัดอุดรธานี พวกเราก็ขอเชิญชวนให้ทุกท่านเข้ามาร่วมสักการะเพื่อเป็นสิริมงคลแก่ตัวท่านเอง และสำหรับวันนี้นะคะ รายการออนซอนอุดรของพวกเราก็ขอจบเพียงเท่านี้ค่ะ พบกันใหม่ได้ในโอกาสต่อไป สวัสดีค่ะ